อธิษฐานค่ะพระแม่คงคาเจ้าขา ขอให้ผัวแก่ๆเหี่ยวๆผัวเก่าลอยไปกับพระแม่น้ำคงคาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ลอยสิ่งชั่วร้ายนะคะพวกนักการเมืองเร็วๆชอบขายชาติขายแผ่นดินนะคะ สาธุพระแม่คงคาขอให้คนไทยรวยกันทั้งประเทศเงินหมื่นไม่เอาจะเอาเงินหมื่นแสนเงินดิจิตอล10,000 บาทรอนานรำคาญค่ะ หนูจุดให้แม่ด้วยนะลูก <laughs> ภูมิใจที่สุดค่ะใบนี้ซื้อมา500หน้าท่าเรือมหาราชใครอยากจะมาลอยมาเลยกระทงถูกมากท่าเรือมหาราชนะคะ
อ้าว ขอให้อธิษฐาน
อธิษฐานค่ะพระแม่คงคาเจ้าขา ขอให้ผัวแก่ๆเหี่ยวๆผัวเก่าลอยไปกับพระแม่น้ำคงคาให้หมดเลยค่ะขอให้ได้ผัวรวยๆเป็นหมื่นล้านผัวเด็กๆหนุ่มๆหล่อๆค่ะแล้วก็ลอยสิ่งชั่วร้ายนะคะพวกนักการเมืองเร็วๆชอบขายชาติขายแผ่นดินนะคะที่มันแก้กฎหมายนะคะให้ต่างชาติซื้อที่ได้ทุกแห่งในประเทศไทยนะคะรีบโดนบันดาลค่ะให้มันฉีกกฎหมายทิ้งค่ะต้องคนไทยเท่านั้นนะคะถึงจะอยู่ในประเทศไทยนี้นะคะเพราะว่าเราไม่มีปัญญาซื้อที่ดินมันแพงค่ะตอนนี้จีนเข้ามาครอบครองแผ่นดินไทยไปเกือบ 40% แล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสาธุพระแม่คงคาขอให้คนไทยรวยกันทั้งประเทศเงินหมื่นไม่เอาจะเอาเงินหมื่นแสนเงินดิจิตอล10,000 บาทรอนานรำคาญค่ะขอให้ดลบันดาลให้คนไทยรวยรวยกันทั้งประเทศเศรษฐกิจโชติช่วงชัชวาลไม่รอแล้ว10,000 บาทดิจิตอลวันเลยชาติหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่าสาธุ
อ่ะส่งด้วย
ฮะ
ส่ง
ฮะส่งเลยค่ะพี่
ส่ง
สาธุพระแม่คงคา โอ้โหสวยมากคุณผู้ชม สวยมากค่ะ มาลอยกันเลยที่ท่าเรือมหาราชนะคะ มาช่วยประชาชนซื้อกระทงกันค่ะ มันถึงจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงนะคะ เงินจะได้สะพัดไปถึงประชาชนค่ะโอ้โห สุดยอด สวยที่สุด สวยที่สุดอย่าจมนะอย่าจมอย่าจม <laughs> มันใหญ่ไงคุณผู้ชม มันใหญ่ไง จะจมไหมเนี่ย
ไม่จมไปแล้ว
ไปแล้วเหรอพี่ไม่จมโอ้โหน่ารักมากต้องให้ติปนะคะคุณผู้ชมเวลาเรามาลอยเนี่ยน้องเขาอุตส่าห์บริการเราอย่างนี้นะคะเราต้องให้ติปน้องเขา ให้ติปน้องเขาค่ะนี่ค่ะพี่ขาขอบคุณมากขอให้พี่ไปต่อยอดเป็น100 ล้านนะคะขอบคุณมากค่ะ